เป็นเพราะแม่แม่ถึงได้มีสภาพแบบนี้ แม่ผิดเองแม่มันไม่ดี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  เป็นยังไงบ้างลูก ในนั้นลำบากมากไหม
ผมไม่เป็นอะไรหรอกแม่
แม่ติดต่อทนายให้แล้วนะ ทนายคนนี้เขาเก่งมากเลย เขาแนะนำว่า ลูกต้องปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น แล้ววันนี้ ก็มีจดหมายจากกระทรวงส่งมา แม่ถูกขอให้ออกจากราชการชั่วคราวนะลูก แต่ทนายบอกว่า ถ้าเราชนะคดี แม่ก็สามารถทำเรื่องกลับเข้ารับราชการใหม่ได้
ครับ
อย่าเพิ่งถอดใจสิแม่ ยังไง แม่ต้องช่วยลูกให้ได้
จะช่วยยังไงครับแม่
แม่พยายามติดต่อผู้ใหญ่หลายคนที่ช่วยอยู่แต่ว่า หนูลินกับเจ้าสัวไม่ยอมออกมาเจอแม่เลย นี่เขามาเยี่ยมลูกบ้างไหม เจ้าสัวไม่อยากยุ่ง ยังพอเข้าใจได้ แต่หนูลิน หนูลินไม่น่าแล้งน้ำใจแบบนี้
ตอนบัว แม่ก็ไม่ชอบ นี่ลิน แม่จะบอกว่าผมเลือกผิดอีกอะ
แม่ไม่ได้หมายความแบบนั้นนะลูก
ตอนนั้นแม่เชียร์ลิน แม่บอกว่าเขาทั้งสวยทั้งรวย แล้วถ้าผมไปกับเขา เขาน่าจะช่วยให้หน้าที่การงานของผมก้าวหน้าได้
แม่ขอโทษ แม่ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ ถ้าแม่รู้ แม่ไม่ยอมให้แม่เกี่ยวข้องกับคนตระกูลนั้นเด็ดขาด ขอโทษนะแม่ เป็นเพราะแม่ เป็นเพราะแม่แม่ถึงได้มีสภาพแบบนี้ แม่ผิดเองแม่มันไม่ดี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  แม่ขอโทษแม่แม่ขอโทษ แม่ขอโทษแม่บังคับแม่ทุกอย่างบงการชีวิตแม่ทุกอย่าง แม่ถึงได้เป็นแบบนี้ แม่ขอโทษ แม่ แม่แม่มึงไหมแม่ แม่ แม่คุยกับแม่ก่อนแม่ แม่ แม่